ส่องสว่างลงบนร่างของเขา ข้าพเจ้าแลเห็นร่างประหลาดเดินตรงมาหาอย่างช้าๆ ด้วยท่าทางอันมุ่งมั่น เป็นร่างชายที่กำหนดอายุไม่ได้ เพราะว่าหนวดเคราและผมยาวของเขาเป็นสีขาว ใบหน้าดูอ่อนวัย มีรอยย่นอยู่รอบปาก ดวงตาดำขลับ เต็มไปด้วยชีวิตชีวา สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง คลุมร่างด้วยเสื้อคลุมฉีกขาด หรือว่าผ้าห่มทำจากหนังห้อย อย่างรุ่มร่าม อยู่บนร่างสูงบางของเขา สวมรองเท้าเดินป่าทำจากหนังดิบ บนหลังของเขามีหีบดีบุก บุบบู้บี้มัดเอาไว้ และในมือผอมแห้งสันเทากำ